อาหารญี่ปุ่น
คิดได้ไงเนี่ย น้าคิดได้ไงวะ ถ่ายรูปน้าไว้เก๊กๆหน่อยหรอก
เก๊กหน่อยลุงยาวเก๊กหน่อย
ถ่าย
อ๋อถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
หมาถ่ายวิดีโออีกด้วยอ่ะอัดบันทึกไว้เลยเสียงอยู่นั้นหมดเลยเนี่ยไอ้คนนี้มันเก่งนะเนี่ย ไอ้ต้องเดินรอยตามมันนะมันเก่งขนาดนี้
โชว์รอยสักด้วย
อ่ะ
โชว์รอยสัก
เฮ้ยจะถ่ายถึงขานะไม่เอานะลูกอายเขา
โชว์รอยสัก
อายเขาลูกอายเขาไปบอกเนี่ยนะกูมีศักดิ์ศรีทั้งตัวเลย แล้วพวกมึงจะเป็นที่อะไรวะ เดี๋ยวฟ้องน้ากูนะ น้ากูโกรธแล้วมึงชิบหายวงพระเผาหมดเลย กลัวตั้งเมื่อไหร่อ่ะ น้ากลัวว่าน้ามีใบบงใบบ้าบริจาคใบบ้าอีกบริจาคโรงพยาบาลบ้าอีกต่างหากด้วย
ทำไมนะ
โรงพยาบาลบ้าสุริยา เฮ้ยดูดิ นี่ก็อาจังเลย ไม่ใช่ดุพี่โคเขา ไม่ดุแล้วหรอ ดูดิ ไหนให้เห็นแขนอีกอ้าวลูกอ่ะ แม่
รักให้หลวง
อ่ะรักสิไม่รักได้ไงไม่รักจะแฝนเหรอลูกทั้งแฝนเท่านั้นเลย
อยู่ในดวงใจ
ไม่เคยแฝนพระเลยลูกพระอยู่ในใจหมด นะแฝนเดียวสบายไปไหนประเทศไทยก็สบายแต่ใส่เงี้ย เลนเงินนะยังถอดออกเลย ถอดออกไม่เอาแบบตก
เดี๋ยวเราไปเสริมขัง
พวกเองจะใส่อะไรเองทำตาม มาอะไรเหี้ยกล้องเดินเนี่ย เป็นพาน นะ